สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเสียงตอนที่ 4 เรื่อง แปลงผักของคุณหนูสามผู้พิการนะคะ ก่อนจะไปรับฟังกัน ผู้อ่านนิยายเสียงขอชี้แจงว่า จากนี้ไปคำพูดของน้องมี่อิงที่ฟังดูอืออา จะถูกตัดออก และประโยคที่อ่านจะเปลี่ยนมาอ่านเฉพาะประโยคแปลของน้องเท่านั้นค่ะ ยังไงก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ ชื่อตอนของประหลาดจากซากหมาป่า แต่ถึงอย่างนั้นความจริงก็น่ากลัว ความรู้สึกอยากได้ลูกหมาป่ามาเลี้ยงเริ่มหดหาย เมื่อความทรงจำในภพก่อนโผล่ขึ้นมา เพราะโลกก่อนที่มี่อิงจากมานั้น มันทำให้เธอรู้ว่าหมาป่าคือสัตว์อันตราย มันอาศัยอยู่เป็นฝูง มีจ่าฝูงที่แข็งแกร่ง คอยปกป้อง ขนาดมนุษย์นำมาเลี้ยงอย่างน้อยก็ต้องสร้างกรงขังที่แข็งแรงและป้อนเนื้อสดให้ ราวกับคนแปลกหน้าที่ทำเรื่องไม่จำเป็น เพราะหมาป่าสามารถล่าอาหารเองได้ มันล่าตั้งแต่สัตว์เล็กถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป เป็นการยากที่มันจะเข้ามาโจมตีมนุษย์โดยใช่เหตุ แต่ถึงอย่างนั้นมันแทบจะไม่เชื่องกับมนุษย์เลย นักล่าก็คือนักล่า แต่ที่น่าสงสัยก็คือ ทำไมหมาป่าตัวเมียลูกอ่อนจึงไม่อยู่กับฝูงล่ะ มี่อิงยืนขบคิดอยู่แบบนั้น จนสรุปเอาเองว่า บางทีพ่อของพวกมันที่เป็นจ่าฝูงอาจจะตายไปแล้วหรือเปล่า ตัวเมียจึงต้องหอบลูกออกจากฝูงแบบนี้ พอคิดมาถึงจุดๆนี้ มี่อิงก็ตระหนักได้ว่าสัตว์ร้ายแบบนี้เธอจะเลี้ยงได้อย่างไรกันเล่า มองมุมไหนก็ช่างเป็นเรื่องที่บ้าดีเดือดเหลือเกิน ขนนุ่มฟูของพวกมันเกือบทำเอาเธอลืมไปแล้วว่าเขี้ยวเล็กทั้งสองคู่จะยาวออกมานอกริมฝีปากด้วย มี่อิงเกาหัวและย่างเท้าออกไปดูซากของแม่หมาป่าด้วยความระมัดระวัง เธอไม่เคยลืมความรู้สึกแรกที่พบเห็นร่างสัตว์ใหญ่ขนาดนี้ เพราะโลกก่อนที่เธอจากมา มี่อิงก็ยังไม่เคยพบเห็นหมาป่าที่มีความยาวขาถึง1 เมตรมาก่อน ยิ่งลิ้นของมันที่ยาวออกมาจากปาก ยิ่งทำให้เธอก้าวถอยหลังไปชั่วอึดใจ เพราะหากดูดีๆแล้ว บนลิ้นที่พาดออกมาจากปากของแม่หมาป่า ก็ดูเหมือนจะมีสัญลักษณ์ราวกับปานดำเป็นวงกลมประดับไว้ตรงปลายลิ้นอีกด้วย มันทั้งดูแปลกที่ตำแหน่งนั้นตั้งอยู่เหมือนจับวาง อีกทั้งยังดูอันตรายพิลึก เมื่อลูกหมาป่ามองเห็นมี่อิงกำลังก้าวเท้าเข้ามาหา พวกมันก็พากันจ้องมองเธอและแยกเขี้ยวขู่ มันราวกับคำเตือนให้มนุษย์ตัวจ้อยตรงหน้ารู้ว่า อย่าได้อาจหาญล่วงล้ำเข้ามาใกล้มันมากกว่านี้ มี่อิงกุมอกเพราะสะดุ้งกับเสียงขู่ที่ถูกส่งมา เธอได้แต่คิดว่าเสียงขู่ของพวกมันสมฐานะลูกหมาป่าเสียจริง ขนาดของพวกมันราวกับเด็กทารกเพิ่งคลอด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดูน่าเกรงขามเอาปานนี้ มันจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าพวกลูกหมาป่ายักษ์อาจจะไม่ได้โตพอที่จะห่างแม่ แต่ที่น่าสงสัยก็คือ ทำไมเจ้าหมาป่าน้อยจึงไม่ไปดูดนมของแม่มันล่ะ มี่อิงคิดได้แบบนั้นก็เร่งก้าวเท้าไปหาซากของแม่หมาป่าทันที เธอยื่นเนื้อแห้งให้ลูกหมาป่าทั้งสองตัวคนละชิ้นเพื่อให้พวกมันไม่ใส่ใจเธอมากนัก แต่ไม่เลย ลูกหมาป่ากำลังนอนเคี้ยวเนื้อแห้งแล้วจ้องเธอไม่กระพริบตา มี่อิงได้แต่คิดว่าช่วยไม่ได้ เธอชะโงกใบหน้าไปจ้องมองซากของแม่หมาป่าด้วยความสงสัย บริเวณสะโพกของแม่หมาป่าปรากฏรอยของแหลมแทงลงไปหนึ่งครั้ง มันมีเลือดสีดำจำนวนหนึ่งทะลักออกมาชโลมขาหลังทั้งขา แต่เลือดเหล่านั้นมันแห้งไปแล้ว โดนเส้นเลือดใหญ่เหรอ มี่อิงพูดด้วยเสียงอื้ออึงของเธอ เธอลูบคางของตนเองเบาๆ และยื่นมือไปสัมผัสร่างของแม่หมาป่า จึงพบว่าร่างนี้กำลังอุ่นอยู่เลย เธอจึงอดคิดไม่ได้ว่าราวกับแม่หมาป่ารวมพลังเฮือกใหญ่หนีมาที่นี่ไม่มีผิด เพราะเธอไม่เห็นความจำเป็นที่สัตว์ล่าเนื้อตัวใหญ่เช่นนี้ต้องมาปรากฏตัวบริเวณชายแดนที่ใกล้กับถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ขนาดนี้ มี่อิงไม่เข้าใจและรู้สึกสังหรณ์ใจพิลึก ลูกหมาป่าทั้งสองมองตามร่างของมี่อิง เธอยื่นมือลงไปสัมผัสขนของแม่หมาป่า ลูกหมาป่าทั้งสองใช้นัยน์ตาสีแดงฉานมองเธอ พร้อมกับเอียงคอไปด้วย แต่ทันใดนั้นพวกมันก็สะดุ้งโหยงตอนที่มี่อิงไอออกมาเบาๆ พวกมันเอียงคอ มองมี่อิงที่พยายามกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และแม่หมาป่าก็ตัวใหญ่เหลือเกิน แม้จะตายไปแล้วร่างกายของมันก็ยังคงอุ่น จนอดไม่ได้ที่มี่อิงอยากก้มลงไปสัมผัส สองเขาเล็กจึงค่อยๆทรุดตัวลงไปอย่างเชื่องช้า และวินาทีที่ทิ้งตัวลงนอนมุดร่างของแม่หมาป่า เจ้าลูกหมาป่าสองตัวกระจ้อยก็วิ่งฉิวมางับชายผ้าของมี่อิง พวกมันส่งเสียงขู่ครืนจนมี่อิงยอมลุกขึ้นห่างจากร่างกายของแม่หมาป่าอย่างร้อนรนเพราะความตกใจ เธอคิดว่าพวกมันคงหวงซากของมารดา แต่ไม่ ลูกหมาป่ากลับยืนขู่ซากของแม่มันไม่หยุดหย่อน มี่อิงจึงปาดเหงื่อและก้มลงมองชายผ้าที่ขาดรุ่งริ่งสลับกับร่างของลูกหมาป่าด้วยความไม่เข้าใจ แต่จังหวะนั้นเอง ท่ามกลางความสงสัยของมี่อิง กลับมีภาพที่น่าตกใจเกิดขึ้น เพราะลูกหมาป่าทั้งสองได้เดินเข้ามาหาเธอและนั่งเงยหน้าเพื่อจ้องดูเธออยู่ที่ปลายเท้า มี่อิงพูดไม่ออก ลูกหมาป่าทั้งสองมีนัยน์ตาสีแดงฉานในความมืด แต่เมื่อเธอได้จ้องมองมันใกล้ๆโดยไม่มีต้นไม้ใหญ่บดบังแสงจันทร์ มี่อิงกลับเห็นลักษณะที่น่ารักจนเกินไป มี่อิงตะปบใบหน้าของตนเองเป็นครั้งที่สองของวัน จากนั้นเธอก็วิ่งฉิวขึ้นไปบนกระท่อมเพื่อตั้งสติ สองมือผลักประตูและหน้าต่างให้เปิดกว้างออกเต็มแรง และเมื่อแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาภายในกระท่อม มี่อิงจึงสอดสายตาไปที่ชั้นวางของตรงมุมห้อง มีตะเกียงเก่าขรึกวางไว้จนมองเห็นฝุ่นเขรอะ มองดูอย่างไรก็รู้ว่าไม่ควรจับต้องมันเลย ข้างตะเกียงมีไม้ขีดเหลือใช้วางอยู่ไม่ถึง10ก้าน ด้านล่างของชั้นวางของก็มีเครื่องมือทั่วไปอย่างจอบเสียม มีด โอ่งดินเผาขนาดเล็กถูกเก็บคว่ำเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มี่อิงมองตามปลายมีดแหลมที่มีสนิม จากนั้นเธอก็นึกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอกำลังนึกถึงขนของหมาป่าและคิดว่าหากได้ทำการลอกมันออกมาเพื่อทำเป็นผ้าห่มแบบในสารคดีที่เคยดูคงจะดีไม่น้อย สองมือจึงค่อยๆนำโอ่งดินเผามาตั้งวางบนพื้นข้างหน้าต่าง จากนั้นมือเล็กหยิบมีดเล่มสั้นขึ้นมาเคาะกับพื้นให้ฝุ่นออก มี่อิงจามและไอไปหลายครั้ง ตรงด้ามมีดถูกจับไว้แน่น และบริเวณส่วนคมนั้นถูกถูไปตามพื้นของดินโอ่งในทางเดียวกัน เพื่อทำให้มีดคมและสนิมออก มันจึงเป็นเหตุให้มี่อิงต้องเช็ดเหงื่อบนหน้าผากด้วยแขนเสื้อ จู่ๆก็อยากเอาน้ำมาล้างมีด เธอเริ่มเสียดายที่ตอนเย็นลืมตักน้ำมาตุนไว้ที่กระท่อม ดังนั้นพรุ่งนี้จึงหมายมั่นไว้แล้วว่าหากตื่นขึ้นจะลุกไปตักน้ำก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อเสียงลับมีดจบลง สองเท้าก็เดินออกจากกระท่อมหลังเดิม ลูกหมาป่าสองตัวกำลังเดินวนแถวชายคาและร้องเสียงออดราวกับสื่อสารกัน มี่อิงโล่งใจที่ลูกหมาป่าไม่หวงซากของแม่มันแล้ว เธอจึงพับแขนเสื้อขึ้นไปอย่างบรรจง ไม้ขีดเก่าถูกจุดขึ้นกับกระดาษหยาบผิดวิสัยที่วางไว้ไม่ห่างกัน ปลายไม้ขีดมีก้อนกลมสีดำนูน กลิ่นของมันฉุนอย่างน่าประหลาด กว่าจะถูให้เกิดประกายไฟก็ใช้เวลานานพอสมควร แต่เมื่อจุดไฟติด แสงของมันก็ริบหรี่อย่างมาก ซึ่งอาจเพราะไม้ขีดที่ดูประหลาดนี้ถูกเก็บไว้นานจนเกินไปหน่อย และโชคดีที่มี่อิงเป็นลูกคนขายเต้าหู้เจ้าเก่าที่ยังใช้ไฟถ่านในการทำน้ำเต้าหู้ เธอจึงพอจะมีความรู้เรื่องการก่อไฟ ถึงจะไม่มีเชื้อเพลิงชั้นดีอย่างเศษยางหรือขุยไม้ แต่ในเมื่อมีใบไม้แห้งก็ไม่ได้แย่เลย กองไฟที่เริ่มลุกโชนอย่างเชื่องช้าท่ามกลางความเงียบสงัด ทำให้ลูกหมาป่าทั้งสองมารวมตัวกันนอนขดข้างกองไฟ แต่สายตาของมี่อิงกลับมองตรงไปยังเป้าหมายของเธออย่างแน่วแน่ ซึ่งมันคือซากของแม่หมาป่า หนังของหมาป่าเอามาทำผ้าห่มได้ เขี้ยวและกระดูกเอาไว้ขาย ส่วนเนื้อนั้นคงเหม็นสาบน่าดู แต่เธอไม่ทิ้งแน่ มี่อิงตั้งมั่นไว้แบบนั้นแล้วก้าวเท้าไปที่ซากของหมาป่า ในชีวิตก่อนเธอเคยผ่าร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วเหมือนกัน แต่นั่นมันก็เป็นเพียงเจ้ากบตัวเล็กที่ฆ่าเพื่อการศึกษาตอนที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมต้น แต่ตอนนี้มันคือซากของสัตว์ใหญ่ที่คนอื่นฆ่ามาแล้ว และเธอจำต้องชำแหละมันเพื่อความอยู่รอด ปลายมีดส่วนที่คมที่สุดเริ่มกรีดลงไปบนซากของแม่หมาป่าอย่างเชื่องช้า ลูกหมาป่าผงกใบหน้าขึ้นมาจ้องมองมี่อิงที่กำลังบรรจงทำอะไรบางอย่างกับร่างของมารดา มันก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมามองอย่างตั้งใจ มี่อิงที่เห็นท่าทีสงบของพวกลูกหมาป่าก็อดใจหายไม่ได้ ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ มี่อิงเอ่ยด้วยเสียงอื้ออึงของเธอ สองมือของมี่อิงสั่นเทา เธอคิดว่าสภาพร่างกายตอนนี้คงไม่มีเรี่ยวแรงผ่าของร่างหมาป่าทั้งตัวเป็นแน่ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเมื่อมี่อิงกรีดและเลาะหนังหมาป่าได้ไม่ทันถึงเสี้ยวเดียว เธอก็ต้องลุกขึ้นเท้าสะเอวมองความใหญ่โตของซากนี้อย่างหดหู่ ยิ่งมองก็ยิ่งท้อใจ แต่เพียงแค่เผลอคิดว่ามันจะเน่าตายอยู่หน้ากระท่อม เรี่ยวแรงก็ผุดขึ้นมาทันที เธอเร่งมือกรีดหนังหมาป่า ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเสร็จ สองฝ่ามือเป็นปุ่มนูนสีขาวใสเพราะจับมีดเป็นเวลานานและออกแรงมากเกินไป แต่ไม่ใช่มี่อิงจะหยุดทุกอย่างลง เพราะยามนี้มี่อิงลอกขนสีเทาหนาของแม่หมาป่าออกเท่าที่จะทำได้ มันมีความหนาและน้ำหนักที่ทำเอาต้องหยุดพักหลายรอบ นอกจากขนหนานุ่ม อวัยวะส่วนอื่นก็ถูกมี่อิงเลาะออกมาเช่นกัน เพราะทั้งหมดจะได้ง่ายตอนเอาไปฝังกลบดิน และบางจังหวะมี่อิงคิดว่าโชคดีแล้วที่มือของเธอมีขนาดเล็ก ยิ่งตอนต้องสอดไปเลาะหนังของแม่หมาป่าจากด้านใน มันจึงช่วยได้นัก แต่ปัญหาคือกลิ่นคาวที่ชวนสลบเหมือดนี่น่ะสิ มี่อิงคิดว่าหากผ่านเรื่องราววันนี้ไปได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว อวัยวะภายในของหมาป่านั้นอันตรายมาก มี่อิงระวังกระเพาะของมันอย่างมาก เพราะกลัวว่าน้ำกรดอันเข้มข้นในนั้นจะแตกออกมา แต่ทันใดนั้นความระวังมากเกินไปก็ทำให้เธอพลาด เพราะปลายมีดดันไปเฉือนเอาลำไส้อาหารของแม่หมาป่าเข้าแล้ว มี่อิงตาโต เธอเบือนใบหน้าออกไปเพราะภาพที่ไม่เคยเห็น เพราะเธอสังเกตเห็นสิ่งบางอย่างราวกับเมล็ดพันธุ์ทะลักออกมาจากลำไส้ของแม่หมาป่าด้วย สีของมันเป็นสีแดงเข้ม ขนาดก็ประมาณปลายนิ้วก้อยเห็นจะได้ ดังนั้นมี่อิงจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า หมาป่ากินผลไม้ได้ด้วยหรอ มี่อิงขมวดคิ้วเครียด แต่สุดท้ายก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ เพราะแม่หมาป่าจะกินอะไรก็กินไปเถอะ แต่ขอเอาไอ้เมล็ดแปลกๆนี่ไปปลูกก็แล้วกัน มี่อิงก้มหน้าวนหาเมล็ดพันธุ์เช่นนี้อีก แต่สุดท้ายก็ไม่มีวี่แวว ประจวบเหมาะกับกลิ่นของเสียเหม็นเน่าที่ตีขึ้นมา ก็ทำให้เธอหันมาใส่ใจเป้าหมายของตนเองต่อ มี่อิงหยุดการค้นหาเมล็ดพันธุ์เช่นนี้อีก และตั้งมั่นไว้ว่าก่อนวันรุ่งเช้าจะมาถึง เธอจะต้องจัดการซากของแม่หมาป่าให้เสร็จสิ้น